กองเชียร์หยุดไม่อยู่แล้วฮะ
นี่คือขอบสันของจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมือง 2547 โดยโค้ดตัวนะทั้งสองตัวจะมีความคมชัดและสวยงาม ซึ่งวัตถุมงคลจตุคามรามเทพรุ่นนี้ นับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความโด่งดัง และเป็นที่ต้องการของบุคคลทั่วไป เนื่องจากมีพิธีกรรมในการจัดสร้างอย่างเข้มขลัง และมีการแกะแบบพิมพ์ด้วยความประณีตสวยงาม จนทำให้ในปัจจุบันมีมูลค่าสูงมากอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียว
ตอนนี้นะฮะกลายเป็นว่าทั้ง3ท่านนะครับทุกอย่างเท่ากันหมดแล้วนะฮะมีคนละ1คะแนนด้วยนะครับแล้วแถมมีผิดอีกคนละ1คะแนนติดไว้ด้วยเพราะฉะนั้นคำถามต่อไปนะครับมีผู้เข้ารอบหรือมีผู้ตกรอบทันทีนะครับคำถามข้อที่6ครับคำถามในข้อนี้นะครับเราจะมีองค์จตุคามรามเทพมาให้ลองคลำกัน นะฮะแต่เราจะให้คลำในลักษณะที่โอ้โหจะต้องปิดตามองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ เมื่อคลำแล้วนะครับถึงจะแย่งกันกดไฟเราจะถามนะครับว่าองค์จตุคามที่คลำนะครับเป็นองค์จตุคามรุ่นอะไรนะครับสร้างที่ไหน
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะฮะเดี๋ยวเชิญอุปกรณ์มานะครับปิดตากันให้มิดเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
ขอเชิญอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวเราจะมีองค์จตุคามรามเทพนะครับ ใส่ถาดอย่างดีเลยนะฮะเอามาวางไว้ข้างหน้าของทั้ง3ท่านเลยนะครับเชิญองค์จตุคามรามเทพเลยครับ และตอนนี้นะครับองค์จตุคามรามเทพนะฮะที่ทั้ง3ท่านนะครับจะต้องคลำนะครับ อยู่บนแท่นไฟของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อผมให้สัญญาณว่าให้คลำได้นะครับใครรู้ว่าเป็นองค์จตุคามนะครับรุ่นอะไรและสร้างที่ไหนด้วยนะครับกดไฟนะครับแล้วอย่าเพิ่งถอดแว่นออกนะฮะรอจนผมให้สัญญาณว่าไฟติดที่ใครนะครับแล้วจะให้เจ้าหน้าที่มาเก็บองค์จตุคามไปแล้วถึงจะถอดแว่นได้นะครับใจเย็นนะครับ ทั้ง3ท่านพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว คลำได้เลยครับ โอ้โห คุณธนเดชเนี่ยยังเพิ่งเอามือแปะไปแต่คลำแล้วนะฮะ โอ้โห เอามือออกเลยครับเอามือออกเลยครับตอนนี้ไฟติดที่คุณธนเดชนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งถอดแว่นเจ้าหน้าที่นะครับเชิญเก็บองค์จตุคามไปนะครับทั้ง3ท่านถอดแว่นได้ครับคุณธนเดชครับเมื่อกี้เนี่ยสัมผัสเจออะไรบ้างครับ
เจอความเรียบครับผมนะ
เจอความเรียบ
ผมเจอความเรียบนะ
พอจะบอกได้ไหมฮะจากการสัมผัสว่าเนื้อเป็นเนื้ออะไรฮะ
น่าจะเป็นลักษณะของ พวกโลหะ
เป็นโลหะ
น่าจะเป็นโลหะนะครับผมนะเพราะว่าถ้าผมเอามือแตะไปขนาดนี้เสร็จเนี่ยถ้าเป็นเนื้อผง
น่าจะเป็นโลหะนะฮะ
ก็มีปัญหาแน่นอน
ผมสงสัยนิดนึงครับจริงๆองค์จตุคามรามเทพที่เป็นโลหะเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
ครับผม ครับผม ครับผมนะ
ทำไมกล้ากดไฟครับ
พอผมแตะเสร็จเนี่ยลักษณะว่าเป็นค่อนข้างจะเรียบแบน
เป็นเรียบแบน
เรียบแบนนะครับไม่มีความนูน ไม่มีความนูนครับผมนะ
คือมีหลายรุ่นไหมครับ
ถ้าพูดถึงแล้วนะครับจะมีพระจตุคามรามเทพนะครับ
ครับ
ไม่กี่รุ่นนะครับที่ทำเป็นเหรียญแบบแบน
ไม่กี่รุ่นด้วย
จะมีเหรียญของสำนักหนึ่งก็คือวัดวัดหนึ่งครับผมเหรียญเขาเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยนูนสูงผมจะมีเหรียญนี้อยู่นะครับนะ จะเป็นปี 47 กับ 50 เป็นปี 47 เนี่ยมันต้องมีความรู้สึกว่ามันจะมีความ นูนมากกว่านะครับ ผมนะแต่เป็นปี 50 เนี่ยมันบางเบามากมันจะแบนมากครับผมนะ และเป็นที่ฮือฮากันมากก็คือว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับมีเอกลักษณ์
ครับ
เฉพาะตัวครับผมนะไม่เหมือนรุ่นไหนครับผม
ตอบถูกตัวเองเข้ารอบทันที แต่ถ้าตอบผิดนะฮะ รู้ใช่ไหมครับว่าตัวเองต้องตกรอบทันทีเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม ขอตอบครับผม
รุ่นอะไรครับ
รุ่นคันช่องผ่าตะวันเหนือดวง 50 ครับผม
สร้างที่ไหนครับ
สร้างที่วัดพุทธสวรรค์ครับผม
รุ่นคันช่องผ่าตะวันเหนือดวง 50 นะครับสร้างที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับคำตอบของคุณธนเดชนะครับจะพาตัวเองเข้ารอบนะครับโดยที่ทิ้งเพื่อนอีก2คนนะฮะให้ลุ้นกันต่อหรือจะตกรอบไปก่อนคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับโอ้โห ใจหายใจคว่ำนะครับในที่สุดคุณธนเดชนะครับโอ้โหอุตส่าห์คลำนะแล้วก็เล่าเป็นฉากๆในที่สุดก็ตอบถูกต้องนะครับคุณธนเดชผ่านเข้ารอบไปนะครับ
จตุคามรามเทพรุ่นคันช่องพาตะวันเหนือดวงของวัดพุทธไทยสวรรค์ถือเป็นรุ่นที่มีความโดดเด่นทางด้านศิลปะและแฝงความหมายที่ลึกซึ้งซึ่งตัวเหรียญนั้นจะถูกออกแบบให้ด้านหนึ่งเป็นโลหะสะท้อนแสงแทนการสะท้อนสิ่งเลวร้ายให้ออกไปจากชีวิตและใช้ส่องสำรวจจิตใจของตนเองซึ่งโลหะชิ้นนี้เองที่ทำให้จตุคามรามเทพรุ่นนี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนรุ่นใด
โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้นะฮะตึงเครียดนะครับแล้วพลาดอีกไม่ได้แล้วนะครับสำหรับทั้งสองท่านนะครับ คำถามข้อนี้ข้อสุดท้ายชี้เป็นชี้ตายเลยนะฮะ
ครับผม
คำสำคัญของ ข้อที่7ข้อสุดท้าย รุ่นเดียว โอ้โห คุณธนัทนะฮะ ขอเป็นผู้ตัดสินชะตาตัวเองก่อนนะตอนนี้คุณธนัทอยากเป็นผู้ตัดสินชะตาตัวเองไม่อยากยืนลุ้นเสียวนะให้คุณสุวัสดิ์ตอบฟังคำถามให้จบนะครับ
ครับ
ตามปกติแล้วการปลุกเสกจตุคามรามเทพนั้นมักจะกระทำกันตามวัดต่างๆแต่ที่น่าสนใจก็คือมีจตุคามรามเทพอยู่รุ่นหนึ่งที่มีพิธีใหญ่มาก และที่สำคัญก็คือเป็นจตุคามรามเทพรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำพิธีปลุกเสกภายในวัดสำคัญวัดหนึ่งของไทยซึ่งวัดนั้นก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนั่นเอง คำถามนะครับ ถามว่าจตุคามรามเทพรุ่นเดียวที่มีการปลุกเสกในวัดพระแก้วคือจตุคามรุ่นใด พิธีปลุกเสกเกิดขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรและปีพุทธศักราช อะไรครับ นะ โอ้โหสองคำตอบนะครับ รุ่นอะไรแล้วก็วันเดือนปีอะไรนะครับคุณธนัทชี้ชะตาตัวเองนะครับต้องตอบให้ถูกเท่านั้นนะครับ
เป็นรุ่นที่ผมเคยมีเยอะที่สุดในชีวิต รุ่นนี้ ชัวร์
นี่คือคำตอบ
ขอตอบครับ
โอ้โห ดูท่าทางมั่นอกมั่นใจมากๆเลย คำถามที่ถามก็คือจตุคามรามเทพรุ่นเดียวที่มีพิธีปลุกเสกในวัดพระแก้วรุ่นอะไรครับ
สงน้ำราชาโชคครับ
รุ่นสงน้ำราชาโชควันเดือนปีอะไรครับ
6 มีนาคม 2549
6 มีนาคมพุทธศักราช 2549 นะครับ รุ่นสงน้ำราชาโชคคำตอบนะครับ ถูกครับ วันเดือนปีตอบมา 6 มีนา 2549 นะครับคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับโอ้โหและคุณธนัทนะครับผ่านเข้ารอบไปนะครับโอ้โห
จตุคามรามเทพรุ่นสงน้ำราชาโชคถูกจัดสร้างขึ้นเพื่อมอบให้กับตำรวจทหารที่ปฏิบัติราชการอยู่ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สำคัญก็คือจตุคามรามเทพรุ่นนี้ยังถือเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ได้ผ่านการปลุกเสกภายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2549
แฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพนะครับผ่านเกมนะครับผ่านคำถามมานะครับในรอบที่แล้วนะครับรอบนี้นะครับเป็นรอบจิ๊กซอว์นะครับคุณคำพรอยู่ที่แท่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มเอเซนยีน คุณธนเดชนะครับอยู่ที่แท่นของนมข้นหวานตรามะลิครับ และคุณธนัทนะครับอยู่ที่แท่นของดิเวอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ส่วนพิธีกรนะครับอยู่ที่แท่นของร้านอาหารยำแซ่บครับ ตอนนี้นะครับเป็นเรื่องราวของจิ๊กซอว์นะครับคุณคำพรนะครับผ่านเข้ารอบมาก่อนนะครับจะได้สิทธิ์ในการเลือกแผ่นป้ายก่อนนะครับเลือกให้ดีนะครับแล้วก็ตอบให้ได้นะครับตอบให้ถูกจะได้ผ่านเข้ารอบไปเป็นคนแรกนะครับแต่ถ้าตอบผิดโอกาสในการตอบจะไปเป็นของคุณธนเดชแทน นะครับง่ายๆเลยครับหลังจิ๊กซอว์ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือภาพของจตุคามรามเทพรุ่นใดครับ
ขอเบอร์9ครับ
เบอร์ 9 นะครับ เชิญครับเปิดเบอร์ 9 ก็เลยเจอลักษณะแบบนี้เห็นอะไรบ้างครับตอนนี้
ไม่คุ้นเลยครับ
ไม่คุ้นเลยครับ
เดี๋ยวขอไว้บอร์ดก่อนแล้วกันครับ
ขอไว้บอร์ดครับ
คืออันเนี้ย ผมว่าไม่ใช่ปี30อยู่แล้วครับเนื้อค่อนข้างจะใหม่อะฮะปี46มันจะมีรุ่น พังพการวัดมะม่วงขาวอะครับ ซึ่งจากมองจากเนี้ยไม่น่าจะใช่เลย คือตอนนี้มันแวบมาในหัวผม2รุ่นนะครับ ผมไม่อยากยืดเยื้อครับ
ไม่อยากยืดเยื้อนะฮะแล้วก็ลบที่เขียนไว้ทั้งหมดนะครับ
ขอเดาเป็นรุ่นบูรณะเจดีย์ไร45ครับ
คุณคพรนะครับเดาว่าเป็นรุ่นบูรณะเจดีย์รายปี 2545 นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่พูดออกมาชื่อแรกเลย